วันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ 12 กันยายนพุทธศักราช 2559 วันนี้เป็นวันจันทร์นะรู้สึกว่าเงียบสงบจริงนะ 2-3 วันที่ผ่านมา ทั้งวันพระด้วยทั้ง เสาร์อาทิตย์ด้วย รู้สึกว่า พลุกพล่านวุ่นวายพอสมควรลูกหลาน วันนี้เป็นวันจันทร์รู้สึกว่าเงียบสงบ ลงพอสมควร นี่แหละคำว่าสงบ ความนี่แหละ คำนี่แหละ ในหลักของพุทธศาสนา มีอยู่ทุกขั้นตอนให้อยู่ในความเงียบสงบ อยู่ในการ อยู่ในป่าดงพงไพ่ อยู่ในที่เงียบในที่สงัด คำว่าสงัดคำนี้ก็คล้ายๆกับว่า ให้ห่างเหินจากชุมชนสังคมกับคู่คน ให้อยู่แบบโดดเดี่ยว เดียวดายตามลำพัง ธรรมะที่จะเกิดขึ้นมาได้ตรงลักษณะอย่างนั้น ให้พวกเราศึกษาเอาไว้นะ แต่ที่เราจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็ตามแต่หลักเกณฑ์หรือว่ากฎเกณฑ์ จะไม่เกิดธรรมะในที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ตรงไหนที่วุ่นวาย ที่นั้นขัดข้อง อย่างพระยศกุลบุตร ที่นี้วุ่นวายเนาะที่นี้ขัดข้องเนาะที่นี้วุ่นวายเนาะที่นี้ขัดข้องเนาะ เดินไปตามลำพัง จนเดินผิดที่ผิดทางจนเข้าไปในป่าช้า ในป่าเงียบสงบ พระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ตามลำพังท่านบอกว่ายศะที่นี้ไม่ ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เอามาที่นี่ พระยศเข้าไปพระองค์แสดงธรรมให้ฟัง ท่านก็ได้สำเร็จพระโสดาบัน นี่แหละ สรุปแล้วก็คือพระองค์เสด็จอยู่ตามลำพังเพราะนั้นพระลูกพระหลานทั้งหลาย อย่าอยู่ในความวุ่นวาย ยุ่งเหยิง ให้ปลีกตัว ถ้าอยากจะรู้เห็นธรรม อยากจะเห็นธรรมเกิดขึ้นในจิตใจของพวกเรา พวกเราจงอยู่ในความสงบหาแหล่งความสงบมุมสงบ กุฏิที่สงบ ที่หลีกเล้น ในวัดของเราหาได้นะ เพราะกุฏิหลังว่างๆมีอยู่ แต่ลำพังกุฏิของเราเองก็ว่างอยู่แล้วล่ะถ้าหากว่าพวกเรา ไม่ ชวนหมู่พวกเพื่อนแล้วมา คุยกับหมู่พวกเพื่อน พวกเราอยู่ตามลำพังอยู่ในมุมสงบ สงัด นี่แหละธรรมะจะเกิดขึ้น ใน มุมนั้น สถานที่แห่งนั้น เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราพระลูกหลานทุกองค์นะ ถ้าขึ้นกุฏิแล้วก็ เข้าไปตามอยู่ตามลำพังเลยนั่ง จะนั่งอริยบทไหน แต่จะเป็นนอนเท่านั้นนอนถ้ามันหลับเร็ว นอนภาวนาก็ได้แต่มันหลับเร็ว ท่านจะให้นั่ง ให้ดูหนังสือ เปลี่ยนอริยบถถ้ามันง่วงมากก็เดินซะก่อนขึ้นไปก็เดินซะก่อนจะขึ้นไปนั่ง นี่แหละให้อยู่ สรุปแล้วก็ให้อยู่ในความเงียบสงบ ให้เป็นสถานที่ภาวนา เพราะนั้นขอให้พวกเรา ทุกๆคนนะ พวกคณะสัตยาญาติโยมก็เหมือนกัน ถ้ามาสู่วัดวาศาสนาหาความสงบนะ วันพระอย่างเนี้ย พอสมาทานศีลเรียบร้อยแล้วทำกิจธุระข้อวัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหามุมสงบเหมือนกัน ที่กุฏิหลังไหนที่เราจะภาวนา แต่บางครั้งเราเอาก็ไม่ว่ากันมาพูดคุยกันบ้าง แต่ว่า อันนั้นคือ ไม่ใช่ หนทางที่จะ ทำให้จิตใจหรือว่าใจของเราจะได้รับความสงบ มีแต่อารมณ์เท่านั้นเอง ให้เรานึกคิดอย่างนั้น แต่จากนั้นเราก็ปลีกตัวหาวิเวก กุฏิหลังไหนร้านหลังไหนอยู่ตามลำพัง จากนั้นก็เอาเป็นเข้าไปนั่งภาวนา หาความสงบ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยที่พัก จากนั้นก็นั่ง ปฏิบัติกำหนด ดูจิตดูใจของพวกเรา นี่แหละ อันนี้คือ ความสงบ ความสงบสงัด อยู่ที่ใด ธรรมะจะเกิดที่นั่น เพราะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ต้นตระกูลของพวกเราท่านจึงเที่ยวธุดงค์ สมัยนั้นการเที่ยวธุดงค์ ป่าดงพงไพร ยังไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด แต่ไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ จะเดินอย่างนั้นลำบากเสียแล้วนะ ทำไมจึงว่าลำบากเพราะว่าเข้าไปที่ใด บางทีก็เป็นที่ของรัฐบาลบ้าง ป่าสงวนแห่งชาติบ้างอุทยานบ้าง เขาจะไม่ให้ไปทำ ปักกฎและไปทำร้ายป่าของเขา เจ้าหน้าที่ของเขาก็ดูอย่างเข้มงวดกวดขัน <coughs> มันไม่เหมือนสมัยก่อน แต่สมัยก่อนไปณสถานที่ใด ก็ไม่มีใครหวงห้ามหวงแหนเพราะมันป่าดงพงไพรกว้างขวาง แต่ทุกวันนี้ไม่เหมือนอย่างนั้นอีกแล้วลูกหลานถ้าเราจะ แนะนำให้เดินธุดงค์อย่างแตะกอนเก่า เห็นไหมนะเข้าไปก็ <laughs> อย่างห้วยขาแข้งอย่างนี้เป็นต้นนะ เข้าไปก็อันตรายอีกเหมือนกัน เพราะมันมีสัตว์สาราสิงอยู่ที่นั่น เจ้าหน้าที่ของเขาเขาก็หวงแหนหวงห้าม ถ้าเราเข้าไปก็แบบขโมยเข้าไปก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน มันอดที่จะไปภาวนาขนาดนั้นเชี่ยวหรือขโมยเข้าไปในเขตหวงห้ามของเขา เนี่ยเสียงเหล่านี้มันก็คำว่าขโมยคำนี้นะมันก็ผิดแล้วนะ ขโมยเข้าไปในแหล่งที่สถานที่ของเขา เพราะนั้นให้ สถานที่ไหนที่สงบสงัด อย่างวัดของเราหรือวัดไหนก็เถอะนะไม่ใช่วัดของเราวัดไหนก็เถอะเป็นวัดนะ ก็พอมีอยู่แต่เรารู้จักปลีก ตัว หามุมสงบ ไม่พูดไม่คุยไม่ สนทนากับใครล่ะเอาข้าพเจ้าจะอยู่เป็นเดือนจะไม่ พูดคุยกับใครถ้าไม่จำเป็น เราจะภาวนาอย่างเดียวปิดปาก เราจะปิดปากของเราเอง จากนั้นเราก็เข้าไปอยู่ภาวนาปิดปากจริงๆนะภาวนาอย่างเดียวดูใจของตนเอง นี่แหละเอาดูทดลองดูสิ เราจะไปปล่อยตามที่เราอยากจะทำหรือเราอยากจะพูด มันจริงไหมที่องค์หลวงตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านพูดว่า ท่านไปภาวนาอยู่ตามลำพังดูใจของตนเอง เหมือนอกมันจะแตกจริงไหม อันนี้เรายกเป็นประเด็นครูบาอาจารย์เป็นองค์ ท่านพูดชัดเจน แต่องค์อื่นๆท่านเคยทำเคยทดลองมาแล้วถ้าเราไปพูด มันก็ ไม่ชัดเจน อย่างหลวงพ่อเองเหมือนกัน หลวงพ่อสมัยอยู่บ้านตาด หลวงพ่อ ปีกตัวเข้าไปในป่า มันมุมอยู่ มันมุมเลยที่กุฏิของหลวงพ่อหลวงพ่อจะไม่ทำทางเข้าไปนะ เดินบุกป่าเข้าไปแล้วก็ทำร้านเล็กๆแล้วก็มีมุ้งด้วยเพราะมันมียุง มันไม่มีมุ้งลวดอย่างนั้นมีสังกะสีไม่กี่แผ่น เข้าไปทำตามลำพังนะขนไม้ขึ้นไป ไม้เศษๆนะ มาทำขึ้นมา ทำเป็น สองเสา แล้วก็มีหลังคามุง จากนั้นเราก็ตักน้ำเข้าไปน้ำเอาไว้ใช้ น้ำอาบด้วย น้ำใช้ด้วยน้ำอาบด้วยน้ำดื่ม ใส่ถัง เอาไปไว้ กาน้ำไว้กะว่าเราจะฉันกี่วัน เรากะไปแล้วนะ แต่คราวนี้เราจะอด7 วัน เราก็บอกกับหมู่พวกเพื่อน หมู่ ผมจะไปภาวนานะ ถ้ามีอะไรยังค่อยเข้าไปหาผมถ้าไม่มีอะไรไม่ต้องเข้าไป ผมจะอยู่ตามลำพัง บอกให้หมู่พวกเพื่อนเสร็จแล้วกัน เราก็ตั้งจิตตั้งใจไว้เลยแล้ว ข้าพเจ้าจะ ให้มีสติอยู่กับตนเองให้มากที่สุดในการ เป็นอยู่ในคราวนี้นะ ข้าพเจ้าจะให้มีสติอยู่กับตนเองให้มากที่สุด ในขณะที่มา อดอาหารภาวนาในคราวนี้ครั้งนี้นะ จากนั้นเราก็เข้าไปอยู่ตามลำพังอย่างที่ว่านะ เดินจงกรมมีสติอยู่กับตัวเองนั่งภาวนามีสติอยู่กับตัวเอง เวลาจะนอนก็พักมันหลับพอหลับตื่นขึ้นมาก็มีสติอยู่กับตนเอง ผลที่สุดก็อย่างที่ว่าจริงๆอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดจริงๆโอ้มันมีความสุขจริงๆเมื่อสติอยู่กับตนเองนะ ใจนึกคิดเรื่องอะไรมันรู้ทั้งหมดเลยท่านนี่ มันรู้ในความนึกคิดของตนเองว่านึกคิดเรื่องอะไร เรายังจำไม่ลืมกระทั่งเดี๋ยวนี้ว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบคือจิตไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่าน มันมีความสุขจริง อยู่แบบเงียบสงบอย่างที่ว่านะ ไม่ปุ้งยุ่งเหยิงวุ่นวาย แต่ทีนี้พออยู่ได้ อยู่ตามลำพัง 5-6 วัน ในหลังวันพรุ่งนี้จะเป็นครบกำหนดจะออกแล้วนะทีนี้ เราคงจะได้ออกไป ตามที่ได้ตั้งใจไว้ พอคิดว่าจะออกไปเท่านั้นแหละ มันกระโดดออกทีละน้อยละน้อยละน้อย <laughs> มันก็กระโดดออกจากเราไปต่างที่แรกมันก็กระโดดออกไปประมาณสัก 4-5 วาอย่างนั้นต่อไปก็10-20 วาต่อไปก็ <laughs> เป็นเส้นเป็นกิโลไปเลยบัดนี้ พอที่สุดโอ้จิตใจมันออกมันออกอย่างนี้เองนะฮะก็รู้วิธี ที่จิตมันออกไป แต่วิธีการเข้าที่แรกเราบังคับให้มันเข้าให้อยู่ในให้มีสติสัมปชัญญะนะ นี่แหละสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวง พวกนักปฏิบัติทั้งหลายมันได้ทดลองดูหมดนะพระลูกพระหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ ในการบำเพ็ญไม่ใช่ว่าจะอยู่ แบบเป็นวันๆนะว่า อยู่แบบ วันไหนกับวันเก่าไม่ใช่นะทดลองเหลี่ยมนี้ดูเป็นยังไง ทดลองอย่างนี้เป็นยังไงอดอาหารเป็นยังไงผ่อนอาหารเป็นยังไงอดนอนเป็นยังไงอดนอนหลายๆวันเป็นยังไง เราต้องหาวิธีการ เมื่อเราไม่ได้เกิดมาในยุคครั้งพระพุทธเจ้าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ทรงอรรถทรงธรรมสมัยครั้งพุทธกาลพอเข้าไปท่านก็บอกเลยท่านก็คงจะดูอุปนิสัยอดีตอนาคตของเราท่านก็ให้ธรรมะมาเลย อันนั้นก็ เป็นยุคนั้นสมัยนั้นแต่ยุคนี้สมัยนี้เราต้องทดสอบทดลองด้วยตนเอง แต่เมื่อเราได้ศึกษาได้ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว ท่านแนะนำสั่งสอนอย่างไรเป็นหน้าที่ของพวกเราเลยสิ หน้าที่ของพวกเราจะต้องทดสอบทดลอง ว่าเอายังไง แล้วก็สังเกตตนเอง ไม่ใช่ทดลองทดสอบเฉยๆไม่ได้ต้องสังเกตตัวเอง สรุปแล้วก็คือเราไม่ได้สังเกตกายนะเราสังเกตความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ในขณะที่เราภาวนานะมันเป็นยังไง ในขณะนี้ ใจมันไปทางไหน ใจมันไปทางกิเลสตัวไหน ความรู้สึกนึกคิดมันไปทางไหน ตอนนี้นะถ้ามีสติถ้ามีสมาธิเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะถ้าเรามีสมาธิ จิตใจของเราเป็นสมาธิผ่านสมาธิมาแล้วนะมันจะทันนะ มันจะทันความนึกคิด จากนั้นก็เนี่ยจะให้มันคิดเรื่องอะไรทีนี้บังคับอีกต่างหาก อุปจารสมาธิให้มันพิจารณาร่างกาย แยกส่วนแบ่งส่วนร่างกายให้เห็นอสุภะปฏิกูลให้เห็น ลงไปสู่ดินน้ำลมไฟ จากนั้นก็เห็นร่างกายจบแล้วก็ เข้ามาหาจิตใจตัวผู้รู้นามธรรมอีกทีนี้ ตัวนึกคิดตัวนี้มันเป็นยังไง ทำไม มันจะไม่จึงหลงจะไม่งมงายก็รู้อยู่แล้วเนี่ย ก็ใช้ปัญญาพิจารณาย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจอีก เห็นใจตัวเองทีนี้เอกทีนี้มันรู้สึกนึกคิดเรื่องอะไร ไม่ต้องดูกายนะทีนี้นะแปลว่าตัวนี้แปลว่าตะลุมบอลนะ ตัวนี้ต้องใช้ความละเอียดอย่างมากเลยทีนี้เข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจนี่นะ ตัวกายนะมันยังหยาบอยู่นะพิจารณาเรื่องกายนะยังหยาบอยู่ ต่อพิจารณาพอเข้ามาถึงตัวผู้รู้คือนามธรรมคือใจเท่านั้นแหละ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแปลว่าปากตก ตาต่อตาฟันต่อฟันหมัดต่อหมัดเลยล่ะ ในความรู้สึกนึกคิดกิเลสกับธรรม ในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะนี่แหละการภาวนา มันต้อง มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ สรุปแล้วก็หามุมสงบ สงบสงัดปีกหลีกเล้น จากหมู่จากเพื่อน แล้วก็ ภาวนาตามลำพัง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหลีกเล่น อย่าให้หมู่แปลกใจเราก็บอกกับหมู่กับเพื่อนผู้อยู่ใกล้ซะ ผมจะภาวนานะคราวนี้นะ ถ้าไม่จำเป็นผมจะเข้ามาใกล้ ผมจะภาวนาทดลองดูซินะ อยู่ตามลำพัง นี่แหละอันนี้ก็คือหมู่พวกเพื่อนก็ต้องรู้จักว่าการภาวนาเนี่ยการทำความภาคเพียร ถ้าเราได้ศึกษาด้วยกันแล้วเราต้องรู้นะจะไม่รบกวนกันก็รู้แก่ใจ เพราะว่าการภาวนานั้นไม่ใช่ว่า ทำอย่างไรทำอย่างเก่ามันไม่ใช่นะ เพราะนั้นขอให้พวกเรา พาลูกพาหลาน ทุกคนนะ แต่นี้พอเราภาวนาจิตใจของเราเป็นยังไงมันรู้แก่ใจแต่ใจมีหลักใจมีกฎมีเกณฑ์ ใจ รู้ในระดับไหนรู้แก่ใจของพวกเราเองท่าน นี่แหละอันนี้แหละคือธรรมะเข้าสู่จิตใจจะเอาธรรมะเข้าสู่จิตใจนะ ต้องเอาเข้าลักษณะอย่างนี้นะ พวก ลูกหลานพระเณร ทั้งหลายนะ อย่าให้ตั้งใจภาวนาในพรรษาเนี่ยอย่าให้ เสียเที่ยวเสียทีสรุปแล้ว อย่างน้อยก็ให้ได้รับความสงบ สงบ ทางด้านจิตใจ ให้รู้รสแห่งความสงบสมาธิ ในเกิดจากการภาวนาสมาธิ ให้เกิดจาก การทำจิตใจให้สงบนั้นเป็นยังไง ควรจะได้รับรู้ได้ริมรสแห่งความสงบ ถ้าพวกเราทำได้เพียงแต่ว่าจิตสงบเพียงแค่นั้นมันจำไม่ลืมนะลูกหลานนะ จำไม่ลืม มันจะฝังอยู่ในจิตใจทีเดียวเลย เพราะว่าหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่สอนทางอื่นนะ เชื่อหรือไม่เชื่อมันอยู่ในจิตใจของเรา ถ้าเรา ไปจับไฟมันร้อนนะเราจะไปคิดได้ยังไงมันจะไม่ร้อนนะมันไฟมันก็ร้อนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะกิเลส ภายในจิตใจของเรา ถ้าเราดูแล้ว เราเห็นแล้ว ตามหลักธรรมคำสอน ที่แรกก็คือหลักธรรมคำสอนคือปริยัติ คือการเรียนรู้ปริยัติ ในเมื่อรู้แล้วก็นำมาปฏิบัติ ในเมื่อปฏิบัติไปแล้วก็เห็นผลออกมาปฏิเวทนะ มันไปตามเรื่องถ้าเราไม่ปริยัติซะก่อนไม่เรียนรู้ซะก่อน เราจะปฏิบัติยังไงปฏิบัติสุ่มสี่สุ่มห้าปฏิบัติผิดผิดถูกถูกผิดผิดไม่ใช่ถูกถูกไม่มีละ เมื่อเราไม่ได้ศึกษานะ มีปฏิบัติผิดผิดมันจะเห็นผลได้ยังไง มันเกาเหมือนกับเกาในที่ไม่คันลักษณะอย่างนั้นเพราะนั้นขอให้พวก ลูกหลานทุกองนะ เราก็มาศึกษาในจุดนี้ขนาดนี้แล้ว ควรจะรู้ได้ว่าจุดไหน เป็นแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์กำหนดให้ พิจารณาให้ภาวนา หลักธรรมคำสอนของพุทธะเราจะเปรียบเทียบดูก็ได้ ตามที่พุทธะกล่าวไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนนี่ เราก็ มีแต่ตัวเราทำไม่ถึงท่านเองเลยเมื่อปริยัติไปแล้ว เพราะนั้นให้เร่งปฏิบัติดูสิหามุมสงบอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ จากนั้นก็ลงมือปฏิบัติเอาจริงจังนะ จากนั้นก็ผลก็ออกมาอย่างไรเราจะรู้ได้ด้วยตนเองนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตา ปาวา สิโต สัพพะเวรมติกันโต นิ มุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ ขายุโก ภาวะ อภิวา ทนาสี ลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ทีภาวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทีภาวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต